เราเรียนเชิญทางท่านนายกสมาคมค้าส่งค้าปลีกไทย คุณสมชายพรรัตนเจริญนะคะ มาให้ข้อมูลกับเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสมชายครับ
ครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับแล้วท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ
โอเคอ่ะดูแนวโน้มแล้วคือสงกรานต์กลับมาหยุดกันเรียบร้อยกลับมาคือราคาสินค้าจะขึ้นเลยเหรอคะคุณสมชายคะ
โอ้โฮ
เอ่อมันมีส่งสัญญาณมานะครับเพราะว่ามันก็หลายเรื่องนะครับเกี่ยวกับเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงที่แพงขึ้นด้วยแล้วก็อัตราค่าแรงที่ทำท่าจะแพงขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม ทำท่านะอืม
นะครับแล้วก็ภาวะของสงครามซึ่งมันจะมีการเกิดแบ่งเรื่องโซนประเทศที่เป็นมิตรกับไม่เป็นมิตร
ค่ะ
อืม
ใครร่วมสนับสนุนไม่สนับสนุนสินค้าวัตถุดิบอีกซีกหนึ่งไปอีกซีกหนึ่งไม่ได้
อืม
สินค้าอีกซีกหนึ่งจะไปอีกซีกหนึ่งจะเก็บภาษี
ค่ะ
อืม
สินค้าที่จะเกื้อกูลกันแบบเมื่อก่อนก็คงจะไม่มี
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆพวกนี้เป็นสิ่งที่พวกเราผู้บริโภคทุกท่านจะต้องเตรียมตัวไว้
ค่ะ
ครับ
ว่าอะไรที่มันจะเกิดมาภายหน้าเนี่ย
อืม
ต้องเตรียมเก็บหอมรอมริบไว้แล้วก็เตรียมที่ทางหรือเตรียมอาชีพให้ดีเพราะว่ามันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงด้านการทำหากินเยอะขึ้นนะครับแต่สิ่งสิ่งที่น่าวิตกอย่างหนึ่งคือบ้านเราการตลาดไม่เก่ง
อื มค่ะ ค่ะ
บ้านเราเนี่ยผลิตผลที่เป็นเกษตรกรรมบ้านเรากลับกลับไม่ได้ราคา
ค่ะ
นะครับเราเราเป็นคนประเทศที่ผลิตเกษตรกรรมเยอะแต่เราไม่ได้ช่วยอุดหนุนเกษตรกรรมเราช่วยอุดหนุนอุตสาหกรรมซึ่งอุตสาหกรรมมาอาศัยพื้นที่เราเราก็ขาย
อืม
แต่ว่าผู้บริโภคบ้านเราเนี่ยไปติดของที่เป็นอุตสาหกรรมซะมากกว่าก็ก็ก็ต้องยอมรับเรื่องเรื่องของความแพงที่มันจะต้องเป็นไปตามกลไกของตลาดตามวิถีของพวกเชื้อเพลิงที่ที่เราโดนเจ้ามหาอำนาจหรือว่าเจ้าของตลาดน้ำมันเนี่ย
อืม อือฮึ ค่ะ
ครับ
เป็นกำหนดชะตาชีวิตเรานะครับ
อืม
อืม
ครับ
อ่า
ค่ะคือหนักๆเลยนี่คือต้นทุนน้ำมันใช่ไหมคะคุณสมชายต้นทุนพลังงานใช่ไหมคะ
หลายส่วนหลายส่วนมันมันเป็นคำอ้างของของพลังงานเท่านั้นอีกส่วนหนึ่งแต่ส่วนใหญ่ที่สินค้าที่มันผลิตขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพวกบรรจุภัณฑ์ที่มาจากพลาสติกหรืออะไรต่างๆทั้งหลายแหล่เนี่ย
อืม ค่ะ
มันเป็นฐานมาจากทางน้ำมันเป็นต้นเหตุ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นมาตอนนี้มันก็เกี่ยวเนื่องกับกับสิ่งที่เป็นผลิตภัณฑ์ทางเคมีทางรสชาติ
อืม
ทางอะไรต่างๆที่เราไปเสพติดจนจนขาดไม่ได้เหมือนกับชูรสเนี่ยถ้าไม่ใส่ชูรสก็กินจะไม่อร่อยอะไรเงี้ย
ครับ อื
อือฮึ
ม
ของพวกนี้ก็จะแพงขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
พวก
อืม
สารแต่งกลิ่นเวเฟอร์รสชาติเทียมทั้งหลายพวกนี้ตอนนี้แพงมาก
ครับ
นะครับแล้วก็
อืม
ต่อไปนี้ก็ภาษีที่ดินที่จะแพงขึ้นเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
อื้อฮือ ค่ะ
อืม
ก็คิดว่าพวกที่เช่าที่ค้าขายอะไรต่างๆเนี่ยถ้าหลังจากเจ้าของสถานที่นั้นๆเขาเก็บค่าเช่าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์จากที่ภาครัฐเก็บเขาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ภาระตรงนั้นมันจะมาโดนหารไปอยู่กับผู้เช่ารายเล็กรายน้อย
ค่ะ
อืม
ที่อยู่ในอาคาร ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยบางทีเราได้บาทวิถีได้อะไรมาค้าขายมันก็ต้นทุนก็ต่ำแต่ตอนนี้บ้านเราพัฒนาดีมากแม่ค้าเกะกะเขาก็ไปเทศกิจมันจัด ระเบียบพอจัดระเบียบเสร็จเทศกิจก็ส่วนนึงก็เก็บค่าเช่าค่าจัดระเบียบไป
ค่ะ
ต้นทุนของประชาชนข้างล่างก็เลยแพง
อืม
การจะแข่งขันของประชาชนข้างล่างมาแข่งขันกับนายทุนที่อยู่ในห้าง
ครับ
ก็แข่งไม่ได้
อื้อฮื
อืม
ก็ก็ตลาดมันก็เลยทำให้ตัวแปรเนี่ยมันต้องแพงขึ้นเพราะ
อ
ครับ
ว่า เราต้องการความสะอาดตา ต้องการความเป็นระเบียบ ค่าจัดระเบียบมันมีค่าใช้จ่ายมันมีคอสมัน
อืม
เพราะฉะนั้นประชาชนคนไทยก็เตรียมตัวเรื่อง ความเป็นอยู่ที่สวยงามขึ้น อาหารที่รูปลักษณ์สวย
ครับ
ที่แต่งดี
อืม
พวกนั้นจะแพงขึ้นหมด
ราคาก็ต้องขึ้น
นะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจถูกต้องนะ
ครับผม ราคาถ้าเกิดว่าจะปรับขึ้นนี่ขึ้นเท่าไรครับคุณสมชาย
ปรับขึ้น ถ้าไม่ได้เป็นสินค้าที่สวยงามหลากหลายจนเกินไปก็สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะ แต่ถ้าพวกหลากหลายเนี่ยอาจจะถึงห้าสิบเพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันเป็นการกำหนดสินค้ามาตกแต่งเพื่อ
อืม โอ้โฮ
เพื่อบิ้วอารมณ์คนกิน อันนั้นจะแพงนิดหนึ่ง นะครับเดี๋ยวนี้บางทีในกรุงเทพเนี่ยก๋วยเตี๋ยวชามนึงฟาดไปแปดสิบบาทเนี่ย
ค่ะ
อืม
เราเราถามว่ามีอะไรวันนั้นไปลองกินชามนึงเนี่ย เป็ดกันนิดเดียวไข่ก็ไม่เต็มฟองเลยแค่เสี้ยวเดียว
อืม
แปดสิบบาทเนี่ยโอ้โหมันเราก็แพงมากมันก็ถามเจ้าของว่าทำไมมันแพงบอกค่าเช่าตรงนี้มันแพงอ้าวแล้วเราจะทำไง
อืม
นะก็อย่างที่เมื่อกี้บอกว่าต้นทุนมันไม่ได้มาแค่ตัว
อืม
ผลิตภัณฑ์อย่างเดียวมันองค์ประกอบของต้นทุนทุกตัวเนี่ยมันแพงมาพร้อมๆกัน
อื้อฮื
เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลจะช่วยหรือว่าคนพวกเราเองต้องช่วยตัวเองอย่างไร
อ ค่ะ
นะครับก็ต้องดูว่า จะไปกินในที่ไหน
อืม
ที่ที่มันมีคอสยังต่ำอยู่
อืม
อ่าแต่บางที่มันก็เลือกไม่ได้เพราะถ้าเกิดคุณทำงานอยู่ในย่านชุมชนที่มันที่แพงๆแม่คงแม่ค้าก็ลงเสียอะไรแพงๆมาขายถูกก็ขายไม่ได้
ครับ
ก็ปรากฏว่าเราไม่ได้กินของที่ที่แพงอย่างเดียวเรากินค่าใช้จ่ายในการมาขายของของแม่ค้า
อืม อืม
แพงตามด้วย
อืม
โอ้โฮ
อ่าอันนี้คือสิ่งที่มันมันมันต่อเนื่องมาครับ
อืมค่ะเอ่อ
อืม
หมายความว่าอย่างในสินค้า ราคาสินค้าประเภทหนึ่งเนี่ย คือเป็นต้นทุนตัวสินค้าจริง ๆ เนี่ย คือ ไม่กี่เปอร์เซ็นต์แต่ที่เหลือเนี่ยคือเป็นเรื่องค่าอื่น
อืม
ๆ ค่าใช้จ่ายต้นทุนอื่นๆ
ครับต้นทุนแฝงใช่ไหมครับ?
หมดเลยใช่ไหมคะคุณสมชายแบบนั้น
อืม
ผลิตภัณฑ์อาหารบางตัวเนี่ยนะฮะอย่างตัวตัวที่เราบริโภคเนี่ย
ค่ะ
อาจจะอยู่แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยไปอยู่ที่บรรจุภัณฑ์
อืม
ค่ะ
อืม
อืม
อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่าขนส่งกับค่า layout ที่การขาย
อือฮึ
แล้วยิ่งตอนนี้เรามีพวกบริษัทใหญ่ๆพวกนายทุนใหญ่ๆที่มาเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ค่ะ
มาเปิดสาขาเยอะๆมีอำนาจต่อรองบีบได้สูงๆพอยิ่งบีบไปมากบริษัทก็เอาต้นทุนที่เขาบีบน่ะไปใส่อยู่ในผลิตภัณฑ์
ค่ะ อืม ค่ะ
อืมอ๋อผลักไปตรงนั้น
อ่าพอได้กลายเป็นว่าวันเนี้ยบางสิ่งบางอย่างเราซื้อของสิบบาทเนี่ยเราบริโภคของข้างในนั้นจริงๆแค่สองบาท
โอ้ อย่างงั้นเลยนะ
อีก
อืม
สี่ส่วนเนี่ยอย่างที่บอกเป็นค่าใช้จ่ายพวกเนี้ย
ค่ะ
ที่ทิ้งขว้างไป เพราะเพราะบ้านเราเนี่ยการกำหนดสินค้าเนี่ย กำหนดสินค้า one price policy ก็คือกำหนดตามนายทุนใหญ่ที่กำหนดแพงไว้ตั้งแต่แรก
ค่ะ
ถ้าความเป็นธรรมแล้วมันควรจะบริโภคถูกใกล้ใกล้ใกล้โรงงานควรจะถูกกว่าใช่ไหมฮะ
อืม
ค่ะ
แต่นี่ปัจจุบันเนี่ยถ้าคุณซื้อเนี่ยสมมติว่าซื้อบะหมี่สำเร็จรูปหรือปลาป๋องเนี่ย ในกรุงเทพนะที่ใกล้กับโรงงานใกล้แหล่งผลิตเลย
ครับ
หรือแถวย่านบางขุนเทียนแถวมหาชัยก็ดี
ค่ะ
คุณราคาซื้อเนี่ยยี่สิบบาท
อืม
คุณไปถึงแม่ฮ่องสอนก็ยี่สิบบาท
อืม
ไปถึงนราธิวาส ก็ยี่สิบบาท
ครับ
ค่ะ
เราถามว่าคนกรุงเทพกับคนนนทบุรีเนี่ยกินของใกล้มหาชัยเนี่ยทำไมต้องจ่ายเท่ากับนราธิวาส
อืม
อืม
ทำไมต้องจ่ายเท่ากับแม่ฮ่องสอน
อืม ค่ะ อือ อืม
อืม
นายทุนน่ะเขาคิด ไกลถัวเฉลี่ยอยู่ในใกล้
อืม
คนใกล้ต้องไปแบกภาระแทนคนไกลอยู่
ค่ะ
อ๋อครับ
อ
อ่านี่คือืสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันให้ทำความเป็นธรรมในเชิงอุตสาหกรรม
ม
อืม
ทำไม ต่างจังหวัดถึงขายของไม่ได้ราคา เพราะมันมีของถูกจากกรุงเทพถามว่าเป็นของถูกไหมเป็นของที่คนใกล้กินแพงเพื่อไปชดเชยให้คนไกลได้กินราคาถูก
อืม ครับ
อือฮึ
เท่ากับคนกรุงเทพ
ค่ะ
อืม
แต่นี่มันไม่มีใครคิดไง
อือฮึ
แต่เราเป็นพ่อค้าเราก็มานั่งคิดดูเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้น
อืม
อืม
อ่าทำไมทำไมกรุงเทพต้องซื้อแพงเท่ากับคนอยู่ไกลๆ
ครับ
อืม ค่ะค่ะ
ครับ
ด ทีนี้มี มี มีต้นทุนอะไรที่มันไม่ขึ้นบ้างไหมคะ
อืม ทุกอย่างดูเหมือนจะขึ้นหมดเลยนะครับคุณสมชาย
<laughs> ดูแล้วมันขึ้นหมดเลยมีไหม มี มีอะไรที่มันไม่ ไม่ขึ้นพอจะ ยังมีไหมคะ?
ที่ไม่ขึ้นตอนนี้มีแต่ค่าชีวิตคน
อ๋อ
ค่าแรงใช่ไห
ไม่ขึ้น
<chuckles> ค่าแรงเงินเดือน
มอืมค่ะ
งี้ใช่ไหมครับ?
ค่าแรงเงินเดือนหรืออะไรต่างๆค่าตัวยังไม่ได้ขึ้นมากเพราะขึ้นไปกว่านี้ก็คงไปไม่ไหว
ครับ
เพราะต่อจากนี้มันเป็นขาลงของของประเทศไทยเราเพราะว่าเราเราไม่มีนวัตกรรมอะไรใหม่เลย
อืม
ค่ะ
อืม
ค่ายรถยนต์เราก็อุ้มชูค่ายโรงงานเก่าๆที่มีเทคโนโลยีเก่าๆมา สามสี่สิบ ปีแล้วเราก็เพลิดเพลินกับความสำเร็จตรงนั้นมานานต่อเนื่อง
ค่ะ
เราเปลี่ยนไม่ทันเรากลับตัวไม่ทัน
อืม
คนอื่นเข้าไป อี วี กันเครื่องบ้านเนี่ยก็มี อี วี ขายแล้วมีอะไรขายแล้ว
ค่ะ
เราเพิ่งจะมาเริ่มหัดคิดว่าจะมาลดจะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ซึ่งเราเราเพลิดเพลินกับตัวเก่ามานาน
อื้อ
ครับ
แล้วพอคนเขาแซงหน้าเราไปไกลแล้วเราถึงมาคิดมันไม่ทัน
ฮือ
อืม
เขาละ
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่เราเราปรับตัวไม่ทัน
อืม
ครับ อะ แต่ก็ต้องเร่งปรับ
อืม
อ่า
ตัวนะครับ อะ ทีนี้ถ้า
อืม
ถ้าสมมุติว่าราคาสินค้าที่จะเตรียมเพิ่มราคาขึ้นเนี่ย เริ่มเมื่อไหร่ครับ คุณสมชาย หนึ่ง พฤษภาเลยไหมครับ?
การเพิ่มมันทยอยเพิ่มมาอยู่แล้วนะทุกวันนี้มันไม่ได้มาเพิ่มนัดว่าถึงพฤษภาแล้วจะขึ้นทีเดียวเลย
อ๋อ มันค่อย
อืม
ๆเพิ่มมาอยู่แล้ว
ผมว่าของของทุกๆอย่างเนี่ยพวกนายทุนอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะมองล่วงหน้าแล้วก็เวลา ยิ่งถ้าต้องมาขออนุญาต
อา
กับหน่วยงานที่ควบคุมราคาไว้หรืออะไรเขาเนี่ยเขาก็จะคิด ถ้าถ้าจะขึ้นบาทหนึ่งเขาขอเผื่อสองบาทเลย เพราะว่า
อ๋อค่ะ
จะขึ้นทีละมันลำบากยากเย็นนัก
อืม อ๋อ ก็เลยขอเผื่อไปเลย
นะแทนที่ คือบ้านเรามันจะกลไกตรงนี้ผิดไปนิดนึง
ครับ
ถ้าเราไปปล่อยว่าเออแข่งขันตามเสรีไปตามระยะทางความเป็นจริงไป
อืม
คนที่อยู่ไกลที่วัตถุดิบถูกเขาก็ได้ทำเอ่ออะไรต่างๆในท้องถิ่นนั้นถูกได้แต่นี่เราไปทำให้ราคาโครงสร้าง
อืม
ของผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม มันไปเท่ากันหมดทั่วทั้งประเทศ
อืม
อืมอืมค่ะ
นะครับแล้วใหญ่จะอยู่ได้อยู่ได้เล็กอยู่ไม่ได้การจะเกิดใหม่ของตัวเล็กเนี่ยมันแข่งลำบากเพราะเดี๋ยวนี้เราเราทานขนมเนี่ยกลายเป็นขนมอุตสาหกรรมเข้าไปครอบงำใน
อืม
อืม
ต่างจังหวัดในชนบท
ค่ะ
เมื่อก่อนตอนเราหนุ่มสาวกันนะเรายังเด็กกันอยู่เนี่ยเราไปต่างจังหวัดเราจะเห็นขนมท้องถิ่นขนมถั่วแปบขนมอะไรที่เป็นท้องถิ่นภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
เดี๋ยวนี้มันหายน้อยลงไปกลายเป็นสินค้าอุตสาหกรรม
อืม ขนมถุง
พวกสแน็คโรงงานเข้าไปแทนกัน
ครับ
อันนี้มันมันมันตัวขนมอะไรต่างๆพวกเนี้ยมันไปฆ่าไอ้ภูมิปัญญาท้องถิ่นไป
อืม ครับ
แล้วก็ความนิยมของค่านิยมของคนที่
อืม
ดูจากสื่อโทรทัศน์อะไรต่างๆเนี่ยมันไปเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเข้าไป
อื
อืมค่ะ
ม ๆ
นะครับ
ค่ะทีนี้อย่างในเรื่องของเอ่อวัตถุดิบต่างๆล่ะคะ ยังเพียงพอไหมคะหรือว่าเริ่มมีอาการว่าก็ขาดแคลนพอจะเริ่มมีอาการนี้ไหมคะค่ะ
คือ คือไอ้ตัววัตถุดิบอย่างที่ที่บอกนะว่าว่าสารปรุงแต่งต่างๆพวกเนี้ยมันแพงมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วละนะครับ
อืม
อืมค่ะ
เรื่องของไอ้ solution เรื่องของไอ้มลภาวะต่างๆที่ ไอ้พวกหน่วยกรีนต่างๆหน่วยรักโลกต่างๆไปบังคับให้ประเทศบางประเทศที่ต้องผลิตตามมาตรฐานเขาอะ
ค่ะอืม
ครับ
อืม
อืม
มันก็ทำให้สินค้าตัวนี้ออกมาแพงขึ้น
ค่ะ
ครับ ครับ
นะครับอ่า
อืมค่ะทีเนี้ยเวลาเราจะขึ้นอ่าราคาสินค้าเนี่ยก็ต้องมีการขออนุญาตจากทางอ่ากระทรวงพาณิชย์ใช่ไหมคะแต่ว่า มันก็จะมี list ของไม่ทุกตัวใช่ไหมค่ะ
มันคงไม่ทุกตัวมันไม่ทุกตัวมันมันมีอยู่ประมาณสิบแปดกลุ่มมั้งฮะที่
อืม
ค่ะ
รัฐบาลเขาจะไปขอบังคับ
อ๋อ ที่เขาต้องขอไว้ใช่ไหมครับ?
แต่ถามว่าบังคับ แต่ว่าจะบังคับได้หรือไม่
อืม
อือฮึ
แล้วก็การการใช้หลักตรงเนี้ย ในปัจจุบันเนี่ยซึ่งเราบอกว่าเราจะมีการค้าเสรี เราจะขยายอุตสาหกรรมบางสิ่งบางอย่างมันเป็นกฎที่บังคับมานานและโบราณ
อืม
และหน่วยงานบางทีเราก็ไม่ได้เปิดกว้างพอที่จะยอมรับ
อืม
นวัตกรรมอะไรใหม่ๆ
อืม
เพราะฉะนั้นตัวเก่าๆที่มันขอไว้แล้วควบคุมไว้เนี่ย
อืม
เขาก็จะไปเลี่ยงเรื่องของการออกไซส์ใหม่
ค่ะ
อืม
เรื่องเลี่ยงของการ เปลี่ยนชื่อ
ค่ะ
อ
เรียกใหม่เพืราะเดี๋ยวนี้มีบางตัวซึ่งอย่างน้ำปรุงรสเงี้ย
ม
ค่ะ
แทนที่เมื่อก่อนเราจะกำหนดว่าซอสถั่วเหลือง
อา ครับ
ซีอิ๊วเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนใหม่ละเป็นเป็นซอสเข้มข้นซอสปรุงรสอะไรต่างๆมีชื่ออะไรใหม่ๆเข้ามาแต่นั่นหมายว่าแพงกว่าของเดิมเป็นเท่าตัวนะ
อ๋อ เพื่อจะได้ไม่ต้องถูกจัดอยู่ในกลุ่มสินค้าที่ควบคุมราคาถูกไหมครับคุณสมชาย
เลี่ยงใช่แล้ว
เลี่ยงบาลีไปแบบนั้นแทน
เลี่ยงเลี่ยงแล้วก็เรื่องของไซซิ่ง
อืม
อืม
บางตัวเนี่ย อย่างอย่างพวกผลิตภัณฑ์สบู่หรือแชมพูเนี่ย บางทีอ่า
ค่ะ
พวกบางบางตัวเนี่ยร้อยซีซีเหลือเจ็ดสิบห้าเหลือหกสิบอย่างเงี้ยอย่าง
อืม
ค่ะ
สบู่เงี้ย
อืม
นั่นก็คือทำให้ผู้บริโภคใช้ของแพงขึ้นถ้าเราเราเราไม่ปล่อยคือยกตัวอย่างนะสมมติว่าสบู่ร้อยกรัมเนี่ยคุณใช้ได้สิบวัน
ครับ ครับ
ค่ะ
พอขึ้นราคาไม่ได้
อืม
เขาลดมาเหลือเจ็ดสิบกรัม
ลดไซซ์ อืม
เจ็ดสิบกรัมคุณก็ใช้เหลือ เจ็ดวัน
ค่ะ
อืม
พอเจ็ดวันเสร็จปุ๊บ ในในสามกล่องเนี่ยคุณทิ้งฟรีไปกล่องหนึ่ง
อืม
กล่องค่าบรรจุภัณฑ์ทั้งหมดอ่ะ
อืม <chuckles>
อืม
ถูกไหมฮะมันมันต้องคิดละเอียดนะถ้าคุณคิดลง
ครับ
อืม
ไปเสร็จปุ๊บกล่องของเหมือนว่าคุณเอาเสื้อ L มาใส่แต่ตัวคุณเนี่ยมันแค่เสื้อตัว
ค่ะ
S
ค่ะ
คุณสิ่งที่ฟุ่มเฟือยทิ้งไปเนี่ย มันค่าค่ากล่องมันก็แพงกว่าไซส์ S นะ
อืม
อืม
อะไรเงี้ยถ้ามันคิดละเอียดเนี่ยหมายความว่าบางทีเราไปกฎระเบียบไปคุมไว้อย่างนั้นว่าให้อย่าแพงขึ้นนะ
อืม
อืม
แต่คนใช้จริงๆแพงขึ้นโดยไม่รู้ตัว
ครับ
ด้วย
อืม
คุณต้องซื้อของถี่ขึ้น
ครับ
อืม
แล้วสิ่งที่คุณทิ้งไปกับบรรจุภัณฑ์เป็นขยะล้นโลกโลกโลกเนี่ย
อืม
อือฮึ
มากขึ้น
อืม
อ่าแต่สิ่งต่างๆพวกนี้บางทีหน่วยงานที่ดูแลตรงนั้นอยู่เอาแต่ว่าอย่าขึ้นราคา
ครับ
โอ้
แต่มันไม่ได้คำนวณลึกลงไปว่าการไม่ขึ้นราคาแต่คุณได้ของน้อยลง
อืม
<laughs> หรืออะไรเงี้ยนะ
ผู้บริโภคก็เดือดร้อนเหมือนกันนะครับ
แล้ว แล้วมันทำไมแต่ที่คุณสิบวันซื้อสบู่ก้อนหนึ่ง
อืม
คุณต้องมาซื้อเหลือหกวันครึ่งหรือเจ็ดเจ็ดวันเพราะบางก้อนมันเดี๋ยวนี้เหลือหกสิบห้ากรัม
ค่ะ
ครับ ครับ
อืม
คุณสมชายครับ แล้วตอนนี้ปรากฏการณ์ที่ น้ำมันพืชเหมือนกับว่าไม่เพียงพอ ขาดสต็อก เชลฟ์โล่ง รวมไปถึงน้ำปลาต้องจำกัดจำนวนคน เอ่อ จำกัดจำนวนขวดที่ซื้อต่อครั้งเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นฮะ ทำไมปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นได้ครับ
ตรงนี้เท่าที่ถามโรงงานน่ะน้ำมันปาล์มนะปกตินะ เดือนมกอ่าเดือนมีนามาเนี่ย เริ่มเป็นฤดูกาลที่น้ำมันปาล์มออกเยอะ
อืม
ค่ะ
น้ำมันจะต้องทยอยถูกลงโดยทุกปีนะโดยธรรมชาติ
อืม
ของมันแต่ด้วยปีนี้มีความเปลี่ยนแปลงเรื่องอาจจะมีการสู้รบกันในบางประเทศ ทำให้เขาไม่มีน้ำมันส่งออก
อืม
แล้วเมืองไทยต้องส่งออกมากขึ้น หรืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเราจะต้องหาเสียงอะไรพวกนี้เจ้าของโรงงานในพื้นที่ทางซีกที่มีปาล์มเยอะๆ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อาจจะต้องใช้ทุนในการ หาเสียงบ้างอะไรบ้างอาจจะทำราคาหน่อย
อืม
อะไรพวกนี้นะ
อืม
ซึ่งซึ่งมันมันผิดวิสัยของปกติปกติแล้วเนี่ยมีนาถึงเมษาเนี่ย
อืม
มันจะต้องถูกเยอะละ
อืม
อืม
แต่คราวนี้พอตัวน้ำมันปาล์มเนี่ยแพงมาไล่ราคาตีตื้นมาถึงเท่ากับถั่วเหลือง
อืม
บางบางครั้งบางโอกาสแพงกว่าถั่วเหลืองอีก
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ฉลาดบริโภคถ้าราคาน้ำมันปาล์มเป็นน้ำมันที่เร็วที่สุดในในการบริโภคน้ำมัน
อืม
ก็อันตรายที่สุด
ค่ะ
มันแพงมาเท่ากับของที่ ดีกลางๆ
อืม
ดีกลางๆก็คือพวกถั่วเหลืองเนี่ยมันดีระดับกลาง
อืม
อืม
เขาก็ไปกินตัวถั่วเหลือง
อืม
แล้วดีสูงขึ้นมานั่นอีกเป็นพวกน้ำมันทานตะวัน
อืม
พวกมะกอกแต่มะกอกมันขวดสองสามร้อย
อืม อืม
ซึ่งตัวนี้มันมาสำหรับเศรษฐีเลย
ค่ะ
อืม
แต่ถ้ากลางๆหน่อยพวกอ่า น้ำมันตัวอื่นๆอ่ะอย่างเม็ดทานตะวันหรือถั่วเหลืองอะไรต่างๆที่ว่ามันมีในท้องตลาดซึ่งมันปกติแล้วเนี่ยมันจะแพงกว่าปาล์มประมาณเท่าตัวหนึ่ง
ครับ อืม
แต่ตอนนี้ปาล์มมาแพงไปถึงเขาแล้วเนี่ย
อืม
อืม
คนที่ฉลาดหน่อยรู้ว่าสุขภาพคุณต้องรักษายังไง
อืม
ก็เปลี่ยนมากินไอ้ตัวนี้เลย
อา ที่มันราคา
อืม
อ่ามากินถั่วเหลืองมา
พอๆกับน้ำมันปาล์มที่ขึ้นมาอยู่แล้วถูกไหมครับ?
อ่าอ่า
อืม ๆ
พอพอมันหันกลับมากินบริโภคมากขึ้นมากขึ้นโรงงานที่ทำถั่วเหลืองก็ไม่ทัน
อืม
ทำไม่ทันมันก็อ่าอาจจะอ่าต้องออกจากเชลฟ์หรือไม่ออกจากเชลฟ์มันมันหมดเลยลูกค้าไปเลือกซื้อมากขึ้น
อืม
อืมๆ
แล้วการทำธุรกิจเนี่ยรายใหญ่ๆเนี่ยเขาบางทีก็เซ็นพันธสัญญากันว่าเดือนหนึ่งจะซื้อก็กี่ร้อยลังกี่ร้อยลัง
อืม
อือฮึ
เมื่อขายดีขึ้นมันสั่งซื้อไม่ทันเพราะว่า
อืม
โรงงานก็เซ็นคอนแทคกันไว้ว่าเขาจะต้องรับเดือนละกี่ร้อยกี่ร้อย
อือ
ใน
อืม
ฮึ
ลักษณะนี้
อือ
ครับ
ครับ
ฮึค่ะ
แล้วน้ำปลาล่ะครับ น้ำปลาที่ต้องจำกัดขวดการซื้อต่อครั้งต่อคน อะไรเงี้ยครับ
น้ำปลาไม่ต้องบังคับขอน้ำปลานั้นก็คือเขาจัดโปรโมชั่นเท่าที่เท่าที่ถามดู
อืม อ๋อ ค่ะ
มันจะมีน้ำปลายี่ห้อหนึ่งเขาอาจจะจัดโปรโมชั่นแล้วก็อาจจะทำราคาแรง
อ๋อ
ค่ะ
อืม
ราคาแรงก็อย่างที่ผมพอเคยบอกตอนภาวะการปกติที่เขาต้องการยอดขายแล้วเอามาทำขัดต่ำกว่าทุน
อืม
อือฮึ
ครับ
อ่าอันนั้นเป็นลักษณะแบบนั้น
อืม
ครับ
นะครับ
อือฮึ
ครับ
อ่าแต่ว่ามันเป็นเป็นเพราะบางสาขาหรือบางบางแบรนด์ของกลุ่มโมเดิร์นเทรดเขาอ่ามันไม่เหมือนกันหมดถ้าอย่างกรณีอย่างนั้นมันปาล์มหรืออะไรมันเหมือนกันหมดทั้งทั้งตลาดทั้งกลุ่มยี่ปัวทั้งโมเดิร์นเทรดรายอื่นๆ
ค่ะ
อืม
อือฮึ
มันจะเกิดสภาพนี้เหมือนกันหมด
อืม
แต่ถ้ากรณีน้ำปลาเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนห้างนี้เขาอาจจะมีเซ็นรับ volume มาเยอะแล้วขายไม่ทันขายไม่ดีก็เลยทำลดราคาแรงๆ
ค่ะ
อืม
พอแรงๆเนี่ยมันอาจจะไปถูกกว่าราคาโรงงานที่ขายทั่วไป
อือฮึ
พวกร้านค้าที่เคยซื้อโรงงานก็หยุดซื้อมาซื้อกับเจ้าที่ที่นี่ไป
อือฮึ อืม
คราวนี้เขาจัดลดราคาเนี่ยเขาไม่ต้องการขายมากเขาต้องการแค่กระแส
อือฮึ
ก็จำกัดไว้เลยเพราะมันผิด
อืมๆ
อ๋อค่ะ
วิสัยของพ่อค้าพ่อค้าทั่วไปแล้วเวลาถ้าคุณจะค้าขายอยากขายดีๆคุณลดราคา
อืม
ก็ต้องอยากขายเยอะ
อืม
ค่ะ
ๆแต่นี่เขาจำกัดจำจำนวนซื้อเพราะอยากให้คุณรู้ว่าลดแต่ไม่อยากให้คุณซื้อเยอะ
อ๋อเป็นโพ
อ๋อ
ถึงให้คนละหกขวด
รโมชันกลยุทธ์การ
อันนี้มันสังเกต
ทำโปร
ตลาด
ง่ายมันเป็นกลยุทธ์ของของการเพราะว่าคือโฆษณาบางทีมันเป็นการโฆษณาที่ต้องการคนเข้าไปเยอะๆ
อืม
แล้วเป็น
อืม
เกิดกระแสครับ
กระแส
อืม
อืม
ให้เป็นกระแสคนโจษจันกันว่าไอ้ร้านนี้ถูกอะไรถูก
อื้อฮือค่ะ
นะครับ
ครับ
ถึงจำกัดแล้วบางทีจำกัดเสร็จแล้ววันนี้ฉันอาจจะขายไปแค่สิบชุดหกสิบขวดฉันเขียนป้ายว่าหมดก็ไม่มีใครไปตรวจสอบ
แต่
อืม
อืม ค่ะ
อ่า
ค่ะทีนี้เราพูดถึงต้นทุน
ครับ
แต่ว่าภาพรวมคือการขายก็ยัง ยังขายได้คล่องไหมคะ หรือว่าเป็นยังไงบ้างอะคะ?
การขายเนี่ยมันด้วยสภาพว่าตลาดมัน
ยอดขายทั้งหลาย ค่ะ
อืม
เปลี่ยนแปลงนะ
ค่ะ
แล้วกำลังซื้อของคนเนี่ยมันต่ำลง
อือฮึ
นะครับมันก็ ถ้าเป็นเครือข่ายใหญ่ๆก็ยังพอขายได้บ้าง
ครับ
แต่ถ้าเป็นสภาพของทางต่างจังหวัด
อืม
อะไรอะไรเนี่ยเงียบมาก
อืม
ค่ะ
กำลังซื้อไม่มี
อือฮึ
แล้วก็เราสิ่งที่เราเป็นห่วงกันก็คือหลังจากสิ้นเดือนนี้ไปแล้วเนี่ย
อืม
รายการแจกของคุณพ่อใจบุญเรา จะไม่มีแจกละ
ค่ะ
คุณพ่อใจบุญเราก็ไม่รู้จะไปเอากู้ที่ไหนมาแจกลูกบ้านอีก
ค่ะ
ลูกบ้านก็ต้องเตรียมตัวนะว่าวันนี้คุณพ่อเราหมดสภาพที่จะไปกู้ใครมาอีกแล้ว
อืม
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 คุณก็ต้องเตรียมตัวว่าจะทำหากินยังไง
อืม
จากที่อยู่กันสองสามปีอยู่โดยไม่ต้องทำหากินแต่มีคนแจกให้กินเนี่ย
ค่ะ
อืม
อันนี้จะทำไงเพราะว่า มันสภาพของสังคมเกิดความเฉื่อยชา
ค่ะอืม
อืม
ค่ะ
เกิดความเฉื่อยชาขาดความกระตือรือร้นละ
ค่ะ
อันนี้มันก็ต้องดูว่าเราจะมี คุณพ่อใจดีเราคนไหนมาหามาตรการว่า จะให้ลูกบ้านขยันทำหากินอย่างไร
ค่ะ โอเค
ไม่ใช่ลูกบ้านอย่าไปไหนนะกลัวโรคติดต่อนะอยู่ในบ้าน
ครับ ครับผม
โอเค
เดี๋ยวพ่อแจกเงินให้อย่างเงี้ย
ได้เลยค่ะ
มันมัน มันก็ไม่ถูกต้อง
ครับ
โอเคค่ะ
อ่ะ ปรับตัวและเป็นกำลังใจให้นะครับ
นะครับ
คุณสมชายครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผม
สุขสันต์วันสงกรานต์ล่วงหน้าครับ
ครับครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยล่วง
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
หน้าครับ กราบสวัสดีครับ คุณสมชายพรรัตน